สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวกึ่มเซโนคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สาวกึ่มพามาหาสาวพิมพ์เนาะ สาวพิมพ์ที่สาวกึ่มมาถ่ายคลิปเพิ่นมื้อก่อนที่ว่าเพิ่นแม่เพิ่นบ่สำบาย ป่วยมา 38 ปีพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็พาทีมงานบ่าวตะวันมาหาเพิ่นเนาะ มาสัมภาษณ์ แล้วก็มาเบิ่งความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สาวกึ่มก็มีข้าวจำนวน 10 กิโล ทางเจ้าของโฮงสีฝากมาซ่อยเนาะ เพื่อจะมอบให้แก่สาวพิมพ์กับแม่เพิ่น แล้วก็เดี๋ยวเราสิพาไปหาเพิ่นกันเลยจ้า เฮาพาทีมงานของบ่าวซิดเนาะ ทีมช่องคายเดย์เพิ่นมามอบข้าวจำนวน 10 กิโลให้สาวพิมพ์เนาะ ที่มื้อก่อนสาวพิมพ์เพิ่นโทรหาสาวกึ่ม แล้วก็แม่เพิ่นบ่สำบายเนาะพี่น้อง ลาวเป็นพิการแบบกระดูกทับเส้นครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งซีก เพราะว่าเพิ่นผ่าตัดมาสี่เทื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปหาเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย สบายดีทั้งสาวกึ่มนำ
สบายดีบ่าวเวียง สบายดี สบายดีเด้อบ่าวลาว สบายดีแม่พร สบายดีสาวพิมพ์ อีกเทื่อหนึ่งมาเยี่ยมยามกันอีกแล้ว โดย สาวพิมพ์นั่งเลยก็ได้ มื้อนี้ก็มาหาสาวพิมพ์คือเก่ากับแม่พร เพราะว่าที่สัมภาษณ์ไปมื้อก่อนเนาะ เพิ่นบ่ค่อยสำบาย ก็มาให้กำลังใจเพิ่นคือเก่า แล้วก็ทางบ่าวซิดมอบข้าวเพิ่น 10 กิโลเนาะพี่น้อง กะอันนี้ก็ซ่อยเหลือเพิ่นเบื้องต้นเนาะ เพราะว่าก็ยังบ่ได้มีผู้ใหญ่เข้ามา เฮาก็ลงคลิปไปแล้ว มื้อนั้นกะ เพิ่นกะเห็นใจเนาะ ที่แม่พรเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ บ่สบายก็บ่สบายมาโดนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย 38 ปีแม่นบ่ ถ้าจื่อบ่ผิด
แม่น
มื้อนี้ก็มากับทีมงานหลายคนเนาะ ช่องใหม่ๆ ที่เพิ่นสิมาถ่ายแม่พร เพราะว่าเพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีอยากมาสัมภาษณ์เนาะ เฮาอยากสนใจอยากช่วยเหลือ เฮาก็สิได้แบบว่าหลายช่องทางหั้นนะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นเข้ามาสัมภาษณ์พร้อมกันเนาะ
คนนี่บ่แม่
แม่น สองแม่ลูก
โดย บ่มีญาติพี่น้องทางคนทางอื่นบ่
บ่มี
คือเจ้ามีลูกผู้เดียวนี้
แม่น ลูกผู้เดียว ลูกผู้เดียวนี่แหละ
แต่ก่อนนั้นเจ้าก็ บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าก็อยู่นี่บ่ หรือว่าย้ายไปบ่อนอื่น
มาแต่ทางเซโปน แต่มาหลายปีแล้ว
มาอยู่นำผัวบ่
มาอยู่นำพี่น้อง นำพ่อนำแม่ แล้วพ่อแม่ก็ตายปะหมดแล้ว
อ๋อ โดย แป๊บหนึ่งเด้อซะ
เป็นจั่งใดหลังจากที่เฮากลับเมือมื้อน่ะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ ที่แบบว่า เจ้าก็ยังมาเยี่ยมมายามเนาะ ถึงว่าเราบ่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ บ่แม่นหมู่ บ่แม่นญาติพี่น้องนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบเราพิมพ์ข้อความไปเนาะ มันก็บ่รู้ว่าสิเว้าให้ไผเนี่ย บางครั้งก็แบบอยากมีคนที่แบบว่า ถ้าเว้าแบบนี้ไปแล้ว สิมีคนคิดแนวใดอิหยังหั้นนะ มันก็
3 ปีใหม่
รู้สึกว่า
สิมีคนรับฟังเราหรือบ่เนาะสาวพิมพ์สาวอัน
แม่นสิมีคนรับฟังเราหรือบ่
สิมีผู้ซอยบ่นั่นนะแล้ว
เพราะว่าบาง
อ๋อ
คันสิเว้าคือสาวพิมพ์เว้าหั้นแหละ
ลูกเพิ่นมาให้กำลังใจก็
จนตอกหั้นนะบ่ผู้วัน
จนต่อบ่มีทางไปเนาะ
คิด คิดบ่ออกซอกบ่เข้า
โดย
และคนเรามันอัดอั้นเนาะ
อืม
เลี้ยงคนป่วยมา38ปีหั้นนะบางเทื่อบ่มีผู้ระบายบ่มีหม้องคำปรึกษา
คือว่าแม่นี่ ป่วยมาดนน่ะบ่
38 ปี
38ปี
ตั้งแต่ว่าข้อยอยู่ในท้องเพิ่น2 เดือน
อืม คือแต่ก่อนนั้นคือลูกผัวเจ้าก็ยังอยู่นำกันบ่แม่
อยู่นำกัน แต่3 ปีนะ ก็พอดีนางพิมเกิดมาได้ปี3
เออ
เดือนกับเพิ่นกับป้า
เพิ่นก็ปะเพิ่นก็ถิ้มไปเลยเพิ่นก็
อืม บัดนี้ซุมเจ้านี่ก็อยู่กันสองคนมาเลย
พิมไปเอาเมียใหม่ โดยแม่ก็เลย
อืม
เจ็บป่วยเนาะเพิ่นก็ ไปหาผู้ใหม่ผู้เว้านั่นแหละ
เออ
แล้วข้อยก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยง
ถ้าแม่เฒ่าเลี้ยงซอย
โอ้แต่กี้คือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงช่วยเดี๋ยวนี้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้เพิ่นยัง
แม่น
เสปะหมดแล้ว
อยู่บ่ เสียเบิดแล้ว
เสปะหมดแล้วยังแต่เอื้อยน้องก็คนละเฮือนคนละซ่านไปละ
เพิ่น อืม โดยโดยโดย
เขาก็อยู่เฮือนเขาแล้ว
บัดนี้คือว่าแม่นี่ก็สู้ชีวิตเลี้ยงลูกผู้เดียวมา
โดย
อืม
อยู่กับลูก
ตอนที่เพิ่นยังพอย่างได้นั่นก็เพิ่นก็หาเลี้ยงเนาะ แต่ว่าเพิ่นย่างบ่ได้นี่
หลายปีแล้วบ่ที่ว่าย่างบ่ได้นี่
19 ปีเข้า 20 ปีนี้
19 ปีเนาะอ๋อ
ที่ย่างบ่ได้เลย เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
คือเจ้าจักปีแล้วปัจจุบัน
37 ปี
37ปี อืม
แล้วบัดนี้คนเรามันก็เมื่อยแล้วนะ เพราะว่าเวลามันก็
อืม
โดนแล้ว แต่ว่า
อ่า
มัน บางเทื่อช่วงหาเงินได้มันก็ดีไปเนาะ ช่วงที่เราหาเงินบ่ได้แล้วเราบ่มีพี่บ่มีน้องแล้วเราก็จักสิเฮ็ดแนวใดนะ บางเทื่อมันก็จะคิดไป
จนตอกจนมุมแหละ
อืม
อย่างอื่นแหละ
แต่จั่งใดก็อยากให้สู้ๆเนาะจะให้กำลังใจให้สู้ๆในเนาะบ่ให้คิดอิหยังที่ว่ามันบ่ดีหั้นแหละทุกคนเรามันมีปัญหาทุกคนเนาะแต่เราจักวันหนึ่งต้องมีพ้อทางออก
แม่นสาวพิมพ์เราก็ แต่ว่าสาวพิมพ์เราก็ยังสู้ได้บ่ตะวันเด้เบิ่งแม่มานี่ก็
นะเอ้ยเนาะ แม่นบ่ให้คิดเราต้องคิดว่าเพื่อแม่ นั่นแหละ
18 ปีแล้วว่านั่นแหละเราว่าข้อยคิดอยู่แต่ว่าข้อยก็ยังคิดว่าข้อยยังต้องมาเบิ่งแม่ข้อยก็เลยแบบว่าต้องสู้เราก็ว่า
อืม บางเทื่อสิมีอีก คนที่ทุกข์กว่าเฮาอีกก็มี เฮาบ่ต้องคิดสั้น บ่ต้องคิดตามที่เฮาเคยไปเห็นเนาะ
แม่น
สาวกึม
แม่น
ลำบากกว่าเจ้าก็หลาย
บ่ สาวพิมพ์ลาวก็
แต่เขาก็ยังสู้ชีวิตกันหั้นนะ
ยังคิดได้ ความหมาย แล้วข้อยก็เอะใจว่า เอ้า มื้อนั้นไปชวนเพิ่นนี่แหละมานำกัน แต่เพิ่นคาเวียก ก็เลยแบบว่าบ่ได้มาเป็นทีม ข้อยก็เลยแบบว่ามาให้กำลังใจเพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นพิมพ์มาหาข้อยแบบด้วยข้อความที่ว่าท้อแท้เนาะ แล้วเฮาก็บอกว่า เออ เฮาก็แม่นอยู่
ต้องเข้มแข็งเนาะ คนเฮามันต้องเข้มแข็งจึงอยู่ได้
แม่น บัดนี้เฮาเห็นข้อความแบบเศร้าเนาะ แล้วก็ส่งข้อความมา บางเทื่อเฮาก็อยากคิดไปทีปทั่วแดนเด้อสาวกึมเว้ย
คือทุกมื้อนี่เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกหยังบ่ซะ
บ่ได้เฮ็ดเวียกนี่ 3 เดือนแล้วที่ຮັບຈ້າງເຂົາ.
ແຕ່ກີ້ນັ້ນເຈົ້າໄປເຮັດງານຫຍັງ?
ແຕ່ກີ້ກໍຮັບຈ້າງຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍກະເປົາ ຂາຍເຄື່ອງກໍ່ສ້າງເຂົາ ເຮົາກໍພໍມີເງິນແດ່ ແລະ ມາດຽວນີ້ນີ້ ຄືແມ່ເພິ່ນເປັນແຜກົດທັບຢູ່ໃນບ່ອນກົ້ນກົບ ແລ້ວຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ ລ້າງບາດລ້າງແຜ ອຸປະກອນນີ້ໃຊ້ມາ 3 ປີປາຍແລ້ວ ທີ່ເຮົາຕ້ອງຊື້ຕະຫຼອດ ຊື້ຕະຫຼອດເປັນໄລຍະ 3 ປີ ທີ່ລ້າງບາດ ແລະ ຕອນນີ້ບາດໃນກົ້ນເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ດີ.
ຊື້
ຊື້ຜ້າອ້ອມຜູ້ໃຫຍ່ ຊື້ຜ້າອ້ອມເດັກນ້ອຍ ຊື້ນ້ຳຢາລ້າງບາດ ນ້ຳເກືອ ທີ່ວ່າມັນມາຈຸດໜັກໆ ຄືໂຕນີ້ແຫຼະ. ມັນເປັນເວລາ 3 ປີແລ້ວທີ່ລ້າງບາດໂຕນີ້ນະ.
ເຄີຍໄປຫາໝໍຢູ່ບໍ່ລະ?
ໄປ
ຜ່າຕັດສີ່ເທື່ອແລ້ວ.
ສີ່ເທື່ອ.
ໄປຜ່າຕັດນີ້ສີ່ເທື່ອແລ້ວ.
ສຸດທ້າຍສີ່ເທື່ອແລ້ວ 3 ປີປາຍນີ້ຍັງບໍ່ດີ.
ໄປຜ່າຕັດຮອບທຳອິດນີ້ກໍລ້າງບາດລ້າງແຜນີ້ 2 ປີ ແລ້ວມັນດີບາດນີ້ ດີແລ້ວມາຕິດເຊື້ອໃໝ່ ຕິດເຊື້ອໃໝ່ກໍໄປຜ່າຕັດອີກ ມາລ້າງບາດລ້າງແຜອີກກໍ 3 ປີ. ບາດນີ້ມາຮອບທີສາມກໍໄປຜ່າຕັດ ໂຕບາດແຜໂຕເກົ່ານີ້ມັນຕິດເຊື້ອ ເພາະວ່າເພິ່ນຄານໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ຄານແບບເພິ່ນນັ່ງໆນອນໆ ແບບມັນກໍທັບໄປທັບມາເນາະ. ແລ້ວບາດນີ້ມາຮອບທີສາມກໍລ້າງບາດລ້າງແຜກໍ 2 ປີປາຍ ຮອບທີສີ່ນີ້ມັນຊິເຂົ້າ 4 ປີແລ້ວ.
4 ປີແລ້ວ.
ແລ້ວເງິນກະອອກໄປອອກໄປເລື້ອຍໆ ແລ້ວ
ຈົນຕິດໜີ້ຕິດສິນ
ຕິດໜີ້ຕິດສິນໄປແລ້ວ
ຢືມເຂົ້າມາ ໂປແມ່ນີ້ແຫຼະ ຜ່າຕັດນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຜ່າຕັດແລ້ວພັດມັນບໍ່ພໍ ພັດຢືມອີກ.
ຄູ່ມື້ນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກເລີຍບໍ່?
ສາມມື້ນີ້ລົດຕິດບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ອໍ ປົກກະຕິຫັ້ນສາວພິມໄປເຮັດວຽກນີ້ ໃຜຢູ່ນຳເພິ່ນຊະ?
ປ້າເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວ.
ໂອ້ ປ້າຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ແມ່ກໍນອນໄປນອນມາຢູ່.
ແຕ່ວ່າອັນເຈົ້າກໍຍັງໄປເຮັດວຽກຢູ່ແມ່ນບໍ່ ຊຸມື້ນີ້ກະ ຫຼືວ່າອອກແລ້ວ?
ກະອັນໄປຢູ່ ວ່າເຂົາຈ້າງມາ ເຂົາໂທມາວ່າເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ເດີ ລ້າງຖ້ວຍເດີ ຫຼືວ່າໄປ ກໍຍັງໄປຢູ່.
ຈ້າງໂທໄປ.
ກໍໄປຢູ່ວ່າຕາວັນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປນີ້ສາມມື້ແລ້ວ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ກໍຍັງດີເນາະ ທີ່ວ່າຍັງມີພໍແບບງານເຮັດເລັກໆນ້ອຍໆ.
ລົດເພໄປບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ແມ່ພອນເພິ່ນກໍບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳເນາະ ທ່ຽວຍາກ.
ບໍ່ມີບ່ອນອາບນ້ຳ ແມ່ກໍອາບນ້ຳຕາກແດດຕາກລົມໄປນີ້ແຫຼະ. ຮ້ອນແດດກໍ
ແລະຍູ້ລົດເຂັນເພິ່ນນີ້ມັນກໍຍາກ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງຍູ້ລົງໃນ
ປັບຂຶ້ນປັບລົງຢູ່ແຖວນີ້ ຈະພາແມ່ຕົກ.
ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍລົ້ມເດ້ ບ່າວຕາວັນເດ້.
ດຽວຊິລອງ
ຄືວ່າຕອນນີ້ນີ້ເນາະ ຄັນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ ເຈົ້າຈະໄດ້ຫຍັງແຮງ
ຢາກໄດ້ຜ້າອ້ອມຂອງຜູ້ໃຫຍ່ ແລະຂອງເດັກນ້ອຍ
ຂອງເດັກນ້ອຍ
ທີ່ວ່າເພິ່ນຕ້ອງໃຊ້ສູດຄູ່ມື້ ແລ້ວກໍຊຸດລ້າງບາດ ຊຸດລ້າງແຜກົດທັບຂອງເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ມີນ້ຳເກືອ ມີຜ້າກອດ
ເທບກາວ
ເທບກາວ.
ເທບກາວ ມັນແພງບໍ່ແລະ ອັນຜ້າອ້ອມຜູ້ໃຫຍ່ເຈົ້າເວົ້າ?
ຖົງໜຶ່ງບາງຮ້ານກໍ 63,000 ບາງຮ້ານກໍ
ຖົງແບບນີ້ບໍ່? ມັນມີຈັກຊິ້ນ?
ມີ 10 ຊິ້ນ.
ຕ້ອງໃຊ້ຄູ່ມື້ເດ້ບໍ່ຕາວັນ?
ໃຊ້ຄູ່ມື້.
ແລ້ວກໍມີຜ້າອ້ອມເດັກນ້ອຍນຳ. ຜ້າອ້ອມເດັກນ້ອຍນີ້ຄືເພິ່ນໃສ່ຍ່ຽວ ແລະຜ້າອ້ອມຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ຄືເພິ່ນໃສ່ອັນນັ້ນລະຂອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ.
ຖ້າວ່າແຕ່ກ່ອນຄືນ້ອງກະບໍ່ໄດ້ຄິດບໍ່ອອກເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ແຕ່ຜ້າອ້ອມຜູ້ໃຫຍ່ຢ່າງດຽວ ແລ້ວມັນເປືອງ. ພໍມັນເປືອງແລ້ວບັດນີ້ນ້ອງກໍເລີຍຄິດວ່າ ເຮົາເອົາຜ້າອ້ອມເດັກນ້ອຍມາຊ່ອຍ
ມາຊັບ
ໂດຍ.
ເອົາຊ່ອຍກັນ.
ນີ້ຄືນ້ຳລ້າງບາດລ້າງ
ນ້ຳເກືອ
ຄືມັນຫຼາຍຢ່າງນະ ມັນກໍເປັນແບບນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ຄືເອົາມາລ້າງບາດບໍ່?
ໂດຍ ມາລ້າງບາດ
ເປັນນ້ຳເກືອເນາະ.
ໂດຍ. ມັນແບບ ເນີ້ຍ ເປັນແບບນີ້
ມັນກາວຕິດ
ເປັນແບບນີ້
ຄັນຊື້ຢູ່ບ້ານເຮົາ ຄັນມັນນ້ອຍກໍຕິດບໍ່ຢູ່ ໂຕນົກຊື້ມາແຕ່
ຈາກອີກຕົ້ນໄດ້ບໍ່ ຜູ້ວັນເອີຍ?
ມັນຫຼາຍຢ່າງ.
ເຮືອນເພິ່ນກໍສະອາດສະອ້ານຢູ່ເນາະ.
ລ້ຽງລູກ ອັນລ້ຽງລູກວ່າສາວພິມມາລ້ຽງແມ່ຜູ້ດຽວ.
ຢາກໄດ້ນັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ເນາະ ສຳຄັນກໍຄືຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ເປັນແບບຫ້ອງຍ່ຽວ ຫ້ອງຫຍັງ
ຫ້ອງນ້ຳນີ້ກໍຈຳເປັນຢູ່ ແມ່ກໍລົງໄປອາບນ້ຳຕາແດດນະ ລູກກໍດຶງຂຶ້ນ ຈັກຊິຕົກມື້ໃດ. ມັນສັ່ນເດ້ເນາະ ກ່ອນຂຶ້ນບໍ່ລົງ.
ເດ້ ນ້ອງຢາກຢູ່
ລອງຍູ້ມາດູ ລອງຍູ້ມາໂລດ ດຽວຊິເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນນຳກັນເນາະວ່າ ເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມີກອນປະຕູ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືດິນດອນໂຕນີ້ນະ ເປັນດິນຂອງແມ່ເອງບໍ່?
ເປັນດິນມູນດິນມັງ
ດິນມູນດິນມັງຂອງແມ່.
ແຕ່ກີ້ມັນເປັນດົງເປັນປ່າຢູ່.
ຄືແຕ່ລະມື້ກໍຄືເພິ່ນລົງຈາກຕຽງເອງ ກໍຄືຕ້ອງຢູ່ແບບນີ້ເພິ່ນ ແຕ່ກ່ອນນະ.
ໂດຍ.
ເອົາແບບນີ້
ຂຶ້ນເອງລົງເອງບໍ່ໄດ້.
ອໍ ປົກກະຕິມັນຊິມີລໍ້ແບບຕີນໃຫຍ່ກວ່ານີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າ
ແມ່ນ
ຖ້າຕີນໃຫຍ່ນະ
ເພິ່ນຊິຂຶ້ນເອງບໍ່ໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ອາໄສວ່າເພິ່ນຂຶ້ນເອງ.
ໂຕນີ້ມັນເປີດໃນນີ້ແລ້ວເພິ່ນຊິຂຶ້ນໄດ້.
ອໍ ຖ້າວ່າມັນເປັນລໍ້ໃຫຍ່ແລ້ວມັນຊິຊ່ວຍ
ແມ່ນ
ເອົາແຂນຍູ້ຕົວເອງໄດ້ເນາະ.
ເພິ່ນຊິລົງຈາກຕຽງກັບຂຶ້ນອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ ຖ້າວ່າ
ຖ້າຕົວລໍ້ໃຫຍ່ຫັ້ນເນາະ ຕ້ອງແມ່ນລໍ້ຕີນນ້ອຍແບບນີ້
ແລ້ວກໍຍູ້ລົງແບບນີ້
ແກ່ລົງທາງຫຼັງ.
ບາງເທື່ອກໍລົ້ມເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ
ລົງໄປແບບນີ້ແຫຼະ.
ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍລົ້ມ.
ແບບນີ້ເລີຍເນາະ ເວລາ
ຫ້ອງນ້ຳກໍບໍ່ມີ.
ໄປອັນ
ແມ່ນ ລຳບາກເດ້ບໍ່ຕາວັນເອີຍ.
ຄັນຝົນຕົກກໍເປັນຂີ້ຕົມໝົດແລ້ວແຖວ ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ ລີບຮອດຕີນລົດ.
ກໍຍັງດີທີ່ວ່າມີລູກສາວກະຕັນຍູແມ່ ເນາະ ທີ່ຍັງດູແລເຈົ້າໄດ້.
ແມ່ນ
ກໍຄືຂຶ້ນຕຽງໂຕນີ້ ແລ້ວເພິ່ນ
ທີ່ຍັງບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມແມ່.
ແລ້ວກໍເປີດນ້ຳໃຫ້ເພິ່ນ.
ຄືໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນໄປນັ່ງອາບນ້ຳຢູ່ຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ອາບນ້ຳອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ
ໃສ່ເບາະນັ່ງອີກໄດ້ ພຸ້ນເບາະນັ່ງກໍຫ້ອງ
ເບາະນັ່ງອາບນ້ຳ.
ຄັນເຮົາຊິອັນນັ່ງອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອີກ.
ຄືປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນ້ຳມັນ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ ນ້ຳກົ້ນແມ່ຍັງບໍ່ຫາຍດີ
ຍັງຂໍ້ມືໜຶ່ງ.
ຂໍ້ມືໜຶ່ງ
ຍັງບໍ່ດີ.
ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາບນ້ຳ ບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳ.
ແຂ້ງຂາແມ່ນີ້ຮູ້ສຶກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຮູ້ສຶກປານໃດແຫຼະລູກ ຄັນມັນຕົກນີ້ກໍຈົນມັນ ອ້າວ ສ່ອງເບິ່ງວ່າມັນຕົກແລ້ວ ຈັບຄືນ.
ເວລາອາບນ້ຳແລ້ວເພິ່ນກໍຂຶ້ນຈາກຕຽງແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກໍຕ້ອງເຂັນອັນນີ້ ຖ້າວ່າດິນມັນເປັນຂີ້ຕົມມັນກໍຊິຍາກ.
ມັນຝົນຕົກແລ້ວຂີ້ຕົມແລ້ວແຖວນີ້ນະ.
ຕົກແລ້ວຂີ້ຕົມມັນຊິດຶງໄປຍາກເນາະ. ແຕ່ສາວພິມເຄີຍບຳບັດໃຫ້ແມ່ຢູ່ບໍ່? ເຄີຍແບບກາຍະພາບຢູ່ບໍ່?
ບຳບັດຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ດີດອກ ມັນເຈັບ ມັນຄ້ອນໄປໝົດເລີຍ.
ໂດຍ
ມັນກະຊິເກີນແລ້ວ ບໍ່ພໍໄດ້ສີ່ເທື່ອຜ່າຕັດເລີຍ ບຳບັດກະຈັກຍາກແດ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂຕນີ້ມັນຊິຍາກ.
ແບບນີ້ແຫຼະ ໄດ້ດຶງ
ຄ່ອນຂ້າງລຳບາກເນາະ ເພາະມັນບໍ່ແມ່ນຟຸດບາດ ບໍ່ແມ່ນປູນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນດິນທຳມະດາແຫຼະ ມັນກໍຈະແບບວ່າໂລ່ມແດ່ຫຍັງແດ່ຫັ້ນນະ. ແມ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ເຮືອນເພິ່ນກະຢູ່ກັບແມ່ສອງຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ ທາກະຕາດເບິ່ງແດ່ ບໍ່ໄດ້ມີກອນປະຕູໃດຢູ່ແບບນີ້ ກາງຄືນກໍຢ້ານຄົນມາປ້ຳມັນຫຍັງ ສາວພິມນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຍັງສາວຍັງງາມເນາະ.
ຫັນໄວ້ຊື່
ເນາະ ຍັງວ່າຫັ້ນແຫຼະ ແບບເຮືອນກັບສະພາບເຮືອນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີກອນປະຕູ ບໍ່ມີລັອກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາອີ່ຕົນເພິ່ນຢູ່ສອງຄົນແມ່ລູກຢູ່ນຳກັນເນາະ ເຮືອນກໍຄ່ອນຂ້າງຢູ່ຫ່າງຄົນອື່ນເດ້ ເບິ່ງໃສ່ເບິ່ງນີ້ ຢູ່ຫ່າງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຮ້ອງຄົນຊິໄດ້ຍິນກໍໄກ ກໍເຫິງເຕີບ ເພື່ອຄົນຊິມາຊ່ອຍກໍຄືແບບວ່າຮຽບຮ້ອຍກ່ອນເນາະ ແບບງຽບຢູ່ຫ່າງກັນເນາະ ເຮືອນແຖວນີ້ກໍປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວກຶມກໍມາເທື່ອທີສອງ ພາບ່າວຕາວັນມາເບິ່ງ ມາ ເພື່ອວ່າມີຄົນໃຈດີຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນ ກໍເລີຍພາເພິ່ນເຂົ້າມາເບິ່ງ ມາສຳພາດ ມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວ ໃຫ້ກຳລັງໃຈແມ່ພອນ ສາວພິມເນາະ ເພື່ອເພິ່ນຈະແບບວ່າມີກຳລັງໃຈສູ້ຕໍ່ໄປ. ເຮົາກັບເງິນຄຳອາດຈະບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ໃຫ້ຄຳເວົ້າ ຄຳປຶກສາ ໃຫ້ຮອຍຍິ້ມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນ ຖືວ່າເປັນການດີເນາະ ບ່າວຕາວັນເນາະ. ຫັ້ນແຫຼະ ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ກະມີເຂົ້າສານທາງໂຮງສີເພິ່ນມາໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອ
ທາງຄ້າຍເດບໍ່?
ໂດຍ ຊ່ອງຄ້າຍເດຂີ້ແກບເພິ່ນແຫຼະ <laughs> ແລ້ວກໍມີທັງບ່າວຕາວັນ ແລ້ວກໍມີທັງບ່າວວຽງເນາະ ເພິ່ນຖ່າຍແລ້ວແຫຼະ ກີ້ນີ້ອອກໄປແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນຕາມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດທີ່ມີຄວາມເມດຕາເນາະ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນກະ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ
ຂອບໃຈນຳລູກຫຼາຍໆ ທີ່ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈແມ່.
ໂດຍ ແມ່
ເຂັ້ມແຂງຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ.
ໂດຍ ເຮົາຄິດວ່າສາວພິມກໍໜ້າຈະມີກຳລັງໃຈຫຼາຍຂຶ້ນກວ່າມື້ນັ້ນ ເພາະວ່າໜ້າຕາເພິ່ນກໍແຈ່ມໃສເນາະ. ມື້ນັ້ນມາຫາເພິ່ນກໍທັງຮ້ອງທັງໄຫ້
ສັ່ນເດີ ອີຫຍັງກໍ
ມັນອຸກແຮງເດ້ເນາະ.
ຕ້ອງຄິດ
ບໍ່ມີຜູ້ມາຫາໃຫ້ກຳລັງໃຈ.
ແມ່ນ ລາວວ່າເບິດຫົນທາງເດ້ ບ່າວຕາວັນເດ້ ລາວເວົ້ານຳຂ້ອຍນະ.
ແລ້ວມັນຕ້ອງມີທາງອອກ.
ແມ່ນ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຄິດວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າ
ຄົນມີບັນຫາກັນ
ຂ້ອຍອາດຊິບໍ່ມີເງິນມື້ນັ້ນເນາະ ຂ້ອຍກໍເລີຍມາໃຫ້ກຳລັງໃຈລາວກໍໄດ້ເວີຍ ຂີ່ລົດມາມື້ນັ້ນຮ້ອນໆ.
ມັນກໍຄິດແບບວ່າ ບາງເທື່ອເຮົາຈາກໂລກມະນຸດໄປນີ້ ຢາກໄປພັກຜ່ອນ.
ມັນຫວານ ມັນອາດຈະບໍ່ເປັນຄືທີ່ເຈົ້າຄິດກໍໄດ້ເນາະ.
ກໍເລີຍຄິດວ່າ
ແຕ່ຕ້ອງຄິດວ່າແມ່ເຈົ້າເດ້ ຊິຢູ່ນຳໃຜ.
ສະແມ່ນວ່າມີຊີວິດຢູ່ກໍຈັກຊິໄດ້ເຈີອີຫຍັງອີກນະ ຈັກຊິເປັນແນວໃດ ແລ້ວຄິດວ່າບໍ່ຢາກເຈີຫຍັງອີກແລ້ວນະ ບໍ່ຢາກສູ້ອີກແລ້ວ ຄິດວ່າແນວນີ້ຕອນນັ້ນນະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ດູແລແມ່ຈະໄດ້ບຸນກຸສົນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ລາວດີຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ ເພາະມື້ນັ້ນລາວກໍອາດຊິແບບວ່າອາລົມທີ່ມັນຄຽດເນາະ.
ບຳບັດເອົາ ບຳບັດຢູ່ບໍ່ແຕ່ລະມື້ກະ?
ບຳບັດຢູ່ລູກ ແຕ່ມັນກະ
ເຮັດກາຍະພາບເອົາແບບຍົກຂຶ້ນຍົກລົງແບບ
ຄືວ່າມັນກະຕາຍໄປຫຼາຍໂຊນແລ້ວນະ.
ແມ່ນ ມັນດົນ
ເພິ່ນກໍບອກແລ້ວວ່າ ຜ່າຕັດໄປບຳບັດກະຍ່າງບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ. ຂອງທາງນີ້ກໍມັນຄ້ອນ
ເພາະວ່າມັນດົນເກີນໄປແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ.
30 ປາຍປີເນາະ.
ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າດຳອັນ 4 ປີ 5 ປີນີ້ກໍຍັງພໍວ່າຊິມີແນວຄິດວ່າຊິດີ. ນີ້ມັນເກີນໄປແລ້ວ ຈົນວ່າໝູ່ກະຕາຍໄປຮ້ອຍຄົນພັນຄົນແລ້ວ.
ຄືປັດຈຸບັນແມ່ອາຍຸຈັກປີຊະ?
63 ປີ.
63 ປີ.
ມັນກະ
ແຕ່ເພິ່ນກໍຍັງໜຸ່ມເນາະ ແຕ່ວ່າ
ແມ່ນ ຍັງໜຸ່ມຢູ່ ເພິ່ນກໍສະອາດສະອ້າງເດ້.
ເອີ ປົກກະຕິ 63 ປີນີ້ຫ່ຽວເຖົ້າ.
ລູກສາວເພິ່ນແບບດູແລດີວ່າຕາວັນ ບົວລະບັດແມ່ ດູແລແມ່ໃຫ້ເດ້.
ຄິດວ່າໝູ່ 40-50 ນີ້.
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ແຕ່ກ່ອນ ແຕ່ວ່າມາປີນີ້ຂາເພິ່ນກະລີບແລ້ວ ແຕ່ວ່າປົກກະຕິຂາເພິ່ນກະບໍ່ລີບສ່ຳນີ້.
ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ບ່າວຕາວັນສຳພາດຕໍ່ເນາະ. ດຽວສາວກຶມກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ໃດທີ່ສົນໃຈຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນ ກໍຕິດຕໍ່ມາຊ່ອງທາງຊ່ອງສາວກຶມເຊໂນໄດ້ ທີ່ເພິ່ນຈະ ໃຜຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນ ເພື່ອເປັນສະພານບຸນກໍຕິດຕໍ່ມາໄດ້. ເຮົາຈະເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະມາຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ໃດມີຄວາມເມດຕາກະລຸນາກໍຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນໄດ້ເນາະ. ແລ້ວກໍສາວກຶມຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງສາວກຶມເຊໂນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ຈະບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ແລ້ວກໍຂໍຄວາມກະລຸນາຢ່າຂ້າມໂຄສະນາ ເບິ່ງໃຫ້ຈົບແດ່ເດີຈ້າທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍນີ້ສາວກຶມກໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຊົມຊ່ອງຄລິບນີ້ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ກໍຈະໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີຈ້າ.